สวัสดีครับคุณก้าว Why
ไม่โอเคใช่ไหม
<laughs> ไม่โอเคใช่ไหมฮะ
ไม่ก็วันนี้ก็มีเรื่องที่จะมา process ให้ดูอีกแล้วไง <laughs> วันนี้ Lightroom เรื่องอะไรดีกว่า
โอเค มีคนขอให้ผมช่วยสอน Lightroom แบบง่ายๆเลยสำหรับคนที่ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย มาถึงเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ย process ภาพง่ายๆให้ดูหน่อยได้ไหมพี่ เพราะว่าที่พี่ process ไปเนี่ยหลายๆอันเนี่ยมันมีความซับซ้อน ขอแบบง่ายๆเลย มือใหม่ไม่เคยจับ Lightroom มาเลย
ก็เคยสอนผู้หญิงไปอ่ะ
ทีนี้มันอาจจะหัวข้อมันอาจจะเป็นผู้หญิงถูกไหมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันตรงกับผมหรือเปล่า เพราะงั้นหัวข้อของคลิปนี้ชื่อของคลิปนี้ก็คือว่าวิธีใช้ Lightroom สำหรับมือใหม่ ทีนี้ผมก็เลยไหนๆก็นะทำคลิปก็แล้วกัน เพราะว่าจริงๆยังมีอีกหลายคนเนี่ย
เดี๋ยวขอมากี่คน
อันนี้ขอใน YouTube คนเดียว
หนึ่งคน
แต่จริงๆในชีวิตจริงเนี่ยยังมีอีกหลายคนที่คุยกับผม แล้วก็บอกว่า process ภาพ Lightroom ยังไม่เป็นเลย แล้วผมก็ลองสอนเข้าไปง่ายๆ ปรากฏว่าเขา happy มาก
ได้ผลมาแล้วก็เลยเอามาสอนกันเพราะพิสูจน์ไปแล้วกับคนนั้นบอก
ใช่
happy
happy
อยากให้ทุกคนได้ happy นะคะ
ใช่ อันนั้นเขาถ่ายเป็นกล้อง
เหมือน
compact ด้วยนะ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ย Lightroom เนี่ยคุณจะไปหาจากไหน หลายคนถามนะ พี่มีให้โหลดฟรีหรือเปล่า
ไม่มีเราไม่มีอะไรฟรีในโลกนี้นะคะอย่าไปคิดว่ามันมีนะ
มี
มีเหรอ
free trial
30 วัน
นะฮะ ส่วนใครที่จะดาวน์โหลดของเถื่อน ผมว่าอย่าดีกว่า เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันหลายๆเรื่องนะ อย่างแรกคือมันผิด
อืม
อันนี้คุณต้องรู้ก่อน อย่างที่2ก็คือ Lightroom เขาอัปเดตอยู่ตลอด ถ้าเราใช้ของที่ถูกลิขสิทธิ์
อืม
เราก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ยมันจะปรับปรุงอะไรอยู่เสมอ
อ่า ได้เวอร์ชันล่า ใช่แล้วเขาจะมีปรับแก้อะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ดีอยู่ตลอดเขาก็ปรับปรุงใหม่เวอร์ชันใหม่มาตลอด
หรือเพิ่มอะไรบางอย่างให้มันมีประสิทธิภาพดีขึ้น
เราก็จะพลาดเรื่องนั้นถ้าเราไปใช้ของเถื่อน
ใช่ แล้วก็เสี่ยงไวรัสนะ
แล้วก็เสียงคนมาที่บ้านใช่ไหม
คนมาทักทาย
<laughs> มาทักทายส่ง Adobe ส่งจดหมายมาอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้ ซึ่งจริงๆ Lightroom ราคาเดี๋ยวนี้ไม่แพงเลยนะ วิธีการที่จะไปซื้อ Lightroom ทำอย่างนี้ เข้า www.adobe.com แล้วก็เลือกตรงนี้ก็เลือกเป็น Continue to Southeast Asia แล้วตรงนี้เราเลือกเป็น Photographer
อ๋อข้างล่างซ้ายนะจะมี Student Photographer แล้วก็ Business
อันนี้
ให้เลือก Photographer
Photographer ไปเลย แล้วก็เรียบร้อยแล้วคุณก็เลือกนี้ฮะ Get all your photograph
ตรงกลางแถบฟ้าๆเนี่ย
free เนี่ยอะไรเนี่ย คุณจะได้ Lightroom กับ Photoshop ในราคา 13 เหรียญต่อเดือน
13 เหรียญ
ซึ่งคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่
นี่ไง 13
13 เหรียญต่อเดือนก็เป็นเงินไทย
เดือนละ 464.49
ก็ราวๆประมาณ 460 บาท 470 บาท อะไรเงี้ย
อ่ะปัดเป็นกลมๆให้แบบเยอะๆ500อ่ะ
500บาท
เดือนละ500เผื่อ vary ตามค่าเงินอีก
ใช่ เสร็จแล้วคุณก็กด buy now
จะให้คุ้มค่าค่ะเดือนละ500ก็ออกไปถ่ายรูปเยอะๆแล้วเอามา process เยอะๆก็จะคุ้ม
ก็ถือว่าคุ้ม เนี่ยแล้วเขาก็จะถามว่าคุณเป็นสมาชิกหรือยังอะไรเงี้ย ถ้ายังคุณก็ sign in เข้าไป
กรอกรายละเอียด
ถ้าเป็นแล้วคุณก็ sign up แล้วก็เข้าสู่กระบวนการจ่ายเงิน เขาก็จะให้ไอตัว Creative Cloud มาให้คุณสามารถ install Photoshop กับ Lightroom ได้ แค่นั้นเองก็ทำไปตาม process เขาอะตรงนี้ไม่มีอะไรยากอยู่แล้ว ถ้าเราค่อยๆอ่านดู นี่ก็จ่ายผ่านบัตรเครดิต ผมบอกวิธีไปดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ติดตั้งให้เสร็จ แล้วเราก็มาใช้ Lightroom กันผมก็กด Lightroom ขึ้นมา เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าคุณจะเอาภาพไหนเข้าคุณก็กด import ภาพตรงนี้
กด import ซ้ายล่าง
ซ้ายล่างแล้วคุณก็ไปเลือกมาว่าคุณจะ import จากโฟลเดอร์อะไรเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาเก็บเป็นโฟลเดอร์แบบนี้เยอะแยะไปหมดนะตรงนี้คงไม่มีอะไรมากอยู่แล้วก็คุณก็ไปจัดระเบียบโฟลเดอร์ให้ดีจากข้อแนะนำของผมถ้าคุณเป็นคนที่ออกถ่ายรูปบ่อยผมก็จะตั้งเป็นปีเดือนวันแล้วก็ชื่ออัลบั้มแบบนั้นและข้างในก็จะเก็บเป็น
อืม อืม
raw file อันนี้บอกก่อนว่า Lightroom คุณจะ process JPEG ไฟล์หรือ RAW ไฟล์ก็ได้แต่ว่าถ้าจะให้ผลดีที่สุดเนี่ยคุณถ่ายเป็น RAW ไฟล์แล้วมา process ใน Lightroom เนี่ยมันจะดึงได้เยอะกว่าดึงสีสันดึงรายละเอียดที่มันซ่อนอยู่ในภาพอะไรพวกนี้ทีนี้เราก็ลองมา process กันเลยคุณก็กดที่ภาพที่คุณต้องการจะ process คลิกกึกเข้าไปกด develop Lightroom ผมอาจจะหน้าตาไม่เหมือนของคุณนะเพราะว่าเวลาที่คุณลงเนี่ยมันก็จะมีไอ้พวกเนี่ยขึ้นมา fix เอาไว้เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยมันจะเป็น
ขอบล่างขอบ
ขอบบนขอบล่างเงี้ยผมรำคาญผมก็กดปิดลงไปอันเนี้ยนะแล้วถ้าเกิดอยากได้ก็เอาเมาส์ไปทาบมันก็โผล่มามันก็ไม่เกะกะอันนี้ผมก็มาที่ภาพนี้นะคลิกที่ภาพที่ต้องการแล้วผมก็กด
เออ ก็เลย
develop ตรงนี้หรือใครจะกดที่คีย์บอร์ดก็ได้ก็คือกดตัว D คลิกที่ภาพกดตัว D ก็คือเข้ามาในส่วน develop
ก็จะมีแถบข้างขวาโผล่ขึ้นมา
ทีนี้ถ้าเราไม่อยากวุ่นวายมากเนี่ยเดี๋ยวผมจะปิดให้หมดเลยจะได้ไม่ดูว่าเฮ้ยใช้ยาก
อืม
เพราะสำหรับมือใหม่เนี่ยเอานึกไปถึงตอนที่ผมเริ่มเล่นแรกๆเนี่ยผมจะใช้อยู่ไม่กี่อันผมจะใช้ที่ตัวนี้ Basic อย่างแรกเลยคือผมจะมาปรับเรื่อง White Balance นะ อันเนี้ยสำคัญที่สุดก่อน White Balance นะฮะมีตัว temp กับตัว tint สำคัญยังไงคือบางคนเนี่ยถ่ายรูปมาใช้ auto white balance สมมุติภาพออกมานี่แบบว่าส่วนใหญ่กล้องมันจะให้มาคล้ายๆประมาณเนี่ยติดโทนเหลืองสมมุติถ่ายมาแบบนี้ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็อุ่นดีนะแต่มันเหลืองไปคุณสามารถจะมาแก้ไขภาพสีภาพจากตรง
อ่า
white balance ได้หรือบางคนถ่ายมาอุ้ยกล้องมันทำผิดมันให้มาเป็นติดโทนน้ำเงินจัดสีประมาณนี้เลยคุณก็มาแก้ไขได้แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นเนี่ยถ่ายมาติดโทนเหลืองอย่างถ่ายภายใต้หลอดทังสเตนอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะติดโทนเหลืองนะว่ามา ในร้านอาหารไฟเหลืองเนี่ยเจอแน่นอน
อาจจะติดโทนเหลืองแบบนี้คุณก็มาปรับที่ white balance ง่ายสุดเลยแบบไม่ต้องมีความรู้คุณกดตรงนี้ฮะเวลาที่มันไม่ได้ปรับเนี่ยมันจะขึ้นเป็น
มันจะเป็น
as shot อันนี้คุณถ่ายมายังไงแต่เมื่อกี้ผมมาปรับให้มันเหลืองๆดูคุณกดตรงนี้แล้วคุณกด auto คุณให้ Lightroom คิดให้คุณเลยดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุด
มันเกี่ยวไหมคุณว่าแบบเราถ่ายมาแบบไหนสมมติเราถ่ายมาแบบผิดอย่างแรงเงี้ยการ auto เนี่ยมันช่วยได้เยอะแค่ไหนอะ
ก็มีความแม่นยำระดับหนึ่ง
ของ Lightroom ใช่ไหมก็คือมีความฉลาดอยู่พอสมควร
ของ Lightroom ใช่แต่สุดท้ายคุณก็อาจจะมาปรับเองก็ได้ auto นี่มันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นให้คุณพอจะได้ภาพที่ดูดีขึ้นดูสมจริงขึ้นอะไรอย่างนี้มากกว่าคุณก็มา
อ่า
auto แบบนี้ก็ได้ทีนี้ถ้าสีเนี่ยมันยังไม่พอใจไม่เป็นที่โดนใจของคุณคุณก็มาแก้ไขมันได้อย่างสมมุติว่าอันนี้ให้มาเนี่ยมันติดฟ้าไปนิดนึงถูกไหมคุณก็มาเปลี่ยน
อ่า
temp ตรงนี้ให้ ไปทางเหลือง
ก็ปรับอีกหน่อยนึงอย่างนี้
ฟ้าตรงข้ามกับเหลืองเหลืองตรงข้ามกับฟ้าเนี่ยสมมติว่ามันติดฟ้าเกินไปคุณก็ไปทางเหลืองโดย
อืม
portrait ก็จะดูที่สีผิวเป็นหลักอันนี้รู้สึกว่ามันส้มไปใช่ไหม
ใช่
ส้มไปส้มไปมันเกิดจากการที่มันโดน tint ไปทางชมพูมากนี่ฮะตามของมันเลยเขียวตรงข้ามชมพูชมพูตรงข้ามเขียวถ้ามันมีความส้มมีความชมพูมากเกินไปคุณก็ tint ไปทางเขียวเห็นไหมฮะนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็เปลี่ยนภาพไปเลย
อืม มีข้อแนะนำนิดนึงคุณถ้าก้าวดูคุณปรับเงี้ยก้าวจะรู้สึกว่าเฮ้ยแปลกลองหลับตาหันไปทางอื่นแล้วกลับมาดูใหม่เออมันดูปกติ
ใช่เพราะสายตาคนเราอ่ะจะทำความปรับตัวเขาเรียกว่า adapt จะ adapt กับสิ่งที่เห็น
คือตอนแรกที่คุณปรับอะก้าวยอมรับว่าเฮ้ยเขียวไปเปล่าเฮ้ยลองหันไปทางอื่นแล้วก็หันมามองใหม่เออเออโอเคโอเคละเออดูที่มือเออดูปกติอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการแบบปรับนิดนึงบางคนปรับไปมากๆแล้วก็เริ่มแบบเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่กล้าเริ่มกลัวการปรับแล้ว
ก็อย่าไปกลัวฮะไม่เป็นไรมันเละก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะก็ประมาณนี้อันนี้คือยุ่งกับ
อืม
white balance คุณจะได้สีผิวที่ถูกต้องถ่าย portrait เอาสีผิวเป็นตัวตั้งนะครับอันนี้คือผิวโอเคยังถ้าได้สีโอเคแล้วก็จบเรื่อง white balance อันนี้แก้ปัญหานะมือใหม่ทุกคนนะฮะปรับ white balance ก่อนเอาให้ได้สีที่
ใช่แล้ว
ตรงใจถ้าเป็น portrait ไม่ต้องคิดอะไรมากเอาสีผิวเป็นตัวตั้งอย่างอื่นช่างมันอันนี้เราคิดแบบง่ายๆเลยโอเคจบไปเรื่อง
อืม
white balance จากนั้นผมจะมายุ่งที่ตรงความมืดสว่างความมืดสว่างก็จะมี exposure contrast highlight shadow white black ผมจะยุ่งเกือบทุกตัวยกเว้น contrast ผมจะไม่ไปแตะอันนี้บอกวิธีปรับของผมก่อนเอาง่ายๆเลยมาถึงตอนแรกเนี่ยต้องถามก่อนว่าภาพนี้มันมืดหรือมันสว่าง
ก็มีความรู้สึกว่าแบบอาจจะหน้ามืดไปนิดนึง
ถ้าแบบหน้ามืดสำหรับมือใหม่ไม่ต้องคิดมากดัน exposure ไปเลย เป็นไง มันจะฟุ้งๆหน่อยนะแต่ว่าเราก็เอาหน้าแบบเนี่ยเป็นตัวตั้งฟุ้งไปเลยปล่อยไปเลยแบบนี้เสร็จแล้วถ้าใครไม่อยากปรับต่อก็แค่นี้ก็จบก็ได้ถ้าใครอยากปรับต่ออ่ะมาไฮไลท์ไฮไลท์มันจะพูดถึงเนี่ยผมเปิด
ดีขึ้น ดีขึ้น
histogram ให้ดูหน่อยแล้วกันไฮไลท์มันจะพูดถึงไอ้ตรงเนี่ยเดี๋ยวผมเอาเมาส์ไปทาบใช่ไหมฮะคุณเห็นไหมตรง histogram เนี่ยมันจะ mark ว่ามันอยู่ส่วนบริเวณนี้เวลาที่ผมเอาเมาส์ไปทาบที่ exposure เนี่ยมันบอกว่าการปรับ exposure จะกระทบส่วนนี้
ส่วนไหนบ้าง
histogram ดูยังไงมือใหม่อาจจะโอ้โหเห็นแล้วยากจริงๆไม่มีอะไรถ้าไอ้กราฟเนี่ยเทไปทางซ้ายทางซ้ายคือโทนมืดทางขวาคือโทนสว่างแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก
อืม มืด ตอนนี้กราฟเทไปทางขวา
แสดงว่าภาพเรามันติดสว่างซึ่งผมสนใจไหมสำหรับตอนที่ผมเป็นมือใหม่ผมไม่สนใจด้วยว่าอะไรจะหลุดไฮไลท์หรือเปล่าด้วยซ้ำผมขอแค่ว่าผมพอใจกับผลลัพธ์แค่นี้พอแล้วเพราะว่าผมอยากได้อะไรที่มันง่ายพอยากปั๊บผมไม่เอาละเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะบอกมือใหม่ว่าคุณทำไปเหอะไม่ต้องสนใจอะไรมากเดี๋ยวทำไปแล้วคุณรู้เองว่าคุณควรจะทำอะไรในเบื้องต้นทำอะไรให้ง่ายเข้าไว้แล้วมันจะสนุก
ภาพสว่าง ใช่จะได้ทำต่อไปได้ยาว
พอทำมาถึงเริ่มต้นทำให้ยุ่งยากนี่ไม่อยากทำละ
ๆครั้งเดียวเลยจบ
จบรูปเดียวฉันเลิกแล้วถ่ายรูปไม่เอาละ
<chuckles> เออ
นะทำให้ง่ายไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะต้องแบบเฮ้ยต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ถูกหลักการ
ใช่ใช่เพราะว่าทำไปเรื่อยๆเหอะเดี๋ยวเราจะรู้เองแล้วเราก็จะปรับตัวไปเรื่อยๆเองไม่ต้องรีบครั้งแรกดีเลยไม่มีหรอก
ใช่แล้วก็ไม่ต้องตรงหลักการมากเอาที่เรารู้สึกว่าผลลัพธ์มันพอใจพอแล้วแล้วถ่ายรูปจะสนุกเพราะเริ่มต้นผมก็ทำเงี้ยอันนี้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อืม
exposure ไปแล้วใช่ไหมจากนั้นผมบอกว่าแล้วไฮไลท์คืออะไรพี่ไฮไลท์คือถ้าผมเอาเมาส์ไปทาบที่ไฮไลท์จะเห็นที่ histogram ว่ามันอยู่ในส่วนที่สว่างแต่ยังไม่ใช่ที่สุดสว่างที่สุดคือตรงไว้เห็นไหมปลายสุดเลยเห็นไหมไว้เพราะงั้นตรงไฮไลท์เนี่ยมันเขามักจะดันลง งี้
คล้ายๆกับอย่างนี้ลดไฮไลท์ก็คือเหมือนเอา detail กลับมา
ใช่
เออ
อันนี้พูดบ้านๆเลยง่ายๆดึง
เอา detail กลับมา
detail จากส่วนสว่างกลับมา
อ่ะคุณลองลากไปลากมาให้ดูดิก็จะเห็นเลยแหละเข้าใจได้เลยเออเนี่ยเห็นปะ มันก็จะกลับมาแบบไม่ใช่เวอร์ไปทั้งหมดอ่ะ
แล้วมันไปยุ่งกับส่วนไหนสังเกตนะมันไปยุ่งกับไอ้ส่วนที่มัน
ขาวๆอ่ะอืม
ขาวๆเอาๆเนี่ยถ้าใครบอกว่าโอ้โหพี่ภาพผมอยากให้มันแบบสว่างเอาสุดๆก็ดันไปแล้วกันเอาที่สบายใจไม่ต้องคิดมากนะแต่ถ้าใครบอกเฮ้ยผมอยากได้โทนละมุนนิดนึงคุณก็ดันไฮไลท์ลงหน่อย
อืม อืม
มันจะเพิ่มความละมุนอันนี้ก็แล้วแต่ต่อมา Shadow ก็จะอยู่ในส่วนของ
โทนมืด
เนี่ยโทนมืดแต่ไม่ใช่เป็นส่วนมืดสุดไม่ใช่ส่วนดำสุดเอาเมาส์ไปทาบปั๊บ
อืม
histogram ก็จะบอกว่าอยู่บริเวณประมาณนี้ถ้าเกิดคุณดันลงมันก็จะได้แบบนี้ถ้าคุณดันขึ้นมันก็จะได้แบบนี้
อืม ก็ว่าอันนี้มันน่าจะกระทบกับว่าเราอยากได้ภาพสไตล์แบบขาวๆฟ้าๆแบบดูฝันๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับ shadow หรือเราอาจจะแบบดันมันไปก็ได้เออ
ดันมันขึ้นก็ได้ ไม่มีผิดไม่ถูกให้เอาภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็น
เป็นตัวตั้ง
ผลลัพธ์ที่คุณอยากจะได้หรือไม่สุดท้ายเวลาผมเล่นนะผมดึงเล่นเลยเงี้ย
ลองดูเนาะว่ามันจะเป็นอะไร
เฮ้ย ดึงลงเฮ้ยสวยไหมไม่สวยเอาดึงขึ้นดึงขึ้นแต่เวลาดึงผมก็ไล่จากบนลงล่างไม่ยุ่งกับ contrast แค่นั้นเอง
อืม อืม
อย่างภาพนี้ผมก็จะเอาผมดึงขึ้นดีกว่ามาถึงไว้ถ้าเอาเมาส์ทาบเข้าไปเนี่ยมันจะเอฟเฟกตรงส่วนที่สว่างที่สุด
อืม
เห็นไหมเนี่ยคุณก็อยากให้มันเป็นยังไงผมก็ดันไปผมรู้สึกว่าผมขออย่างนี้เลยแล้วกันโดยสังเกตว่าผมไม่แคร์ว่ามันจะหลุดไฮไลท์หรือเปล่าผมเอาหน้านางแบบเป็นตัวตั้งสุดท้ายคือ black ถ้าเมาส์ไปทาบจะเห็นว่ามันเป็นส่วน black
อืม
ยังไงอะจะดึงกลับมาไหม
ก็ถ้ามันไม่ใช่ concept ที่คิดไว้ก็ไม่ต้องอยู่ที่ว่าระวัง Final Image เราคืออะไรอ่ะ
ใช่เนี่ยยิ่งอันนี้ก็ยิ่งฝ้าเข้าไปใหญ่เลยนะทีนี้เราชอบแบบไหนเราก็ทำไปแบบนั้นจะดึงให้มันดู
อืม
contrast ขึ้นก็ดึงลงหรือว่าจะให้มันฝ้าขึ้นก็ดึงขึ้น เนี่ยอย่างภาพเนี้ยผมขอดึงลงนิดนึง
อืม
ก็จะเป็นภาพอย่างที่ผมอยากได้จบ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
Export ได้เลยเนี่ย Export ไปอัพขึ้นเฟซเลย
สำหรับการที่จะ Export ทำยังไงก็กดผมก็ออกไปที่ตรงรวมภาพก่อนเพราะเราไม่ Export ทีละภาพถูกไหมเราก็กลับไปที่ตรง Library
Library
แล้วเราก็เลือกภาพที่ต้องการอาจจะเลือกหลายภาพก็ได้แล้วแต่นะ
อ่ะจิ้มจิ้มคือกด
จิ้มกด Ctrl คลิกเอาก็ได้หรือว่ากด
Control
Ctrl A เลือกทั้งหมดหรือว่ากดอันนี้แล้วกด Shift ยาวเลยก็ได้อะไรเงี้ยอันนี้มันเห็นอยู่2ภาพไงซึ่งมันก็เหมือนเวลาเราเลือกไฟล์ใน Windows Explorer ธรรมดา
อืม
เราก็เลือกภาพที่ต้องการปุ๊บเราก็กดไฟล์ Export นี่ออกมาอย่างนี้ ตรงนี้ผมก็บอกว่าใส่ไว้ใน subfolder อันนี้พอดีมันเป็นไฟล์ RAW ในโฟลเดอร์ RAW ใส่ไว้ใน subfolder เลยชื่อ li export เงี้ย
หรือเราจะตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะ
อะไรก็ได้แล้วแต่ให้เรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเรากลับไปเอาได้อะผมก็เลือกแค่ตรงนี้ แล้วตรงอื่นผมไม่ได้ยุ่งเลย ผมก็มายุ่งกับไฟล์ setting ผมเลือกเป็นแบบ JPEG แล้วก็เลือก quality เป็น100 color space sRGB เหมือนเดิมอันนี้ตาม default มัน นี่นะ setting ผมไม่ยุ่งกับมันเลยเห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วผมก็กด export แล้วก็เข้าไปเอาไฟล์ที่ผม export เอาไว้ ซึ่งในกรณีนี้มันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ RAW แล้วก็จะมีไฟล์ชื่อ li export แค่นี้เองจบแล้ว โอเคนะ ทีนี้บางคนบอกโหพี่ภาพนี้มันฟุ้งอะมีภาพแบบไม่ฟุ้งไหม
ภาพธรรมดาบ้างพี่ขอภาพธรรมดา
ภาพธรรมดาธรรมดา งั้นมาดูภาพนี้
เราก็มีภาพธรรมดา
มีภาพธรรมดา ผมก็เลือกภาพนี้ อันนี้ก็แสงธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมาก แล้วผมก็กดที่ภาพนี้ แล้วผมก็เลือก develop ก็จะเข้ามาเป็น
อันนี้ธรรมดาละ
อันนี้ก็ออกจะธรรมดาไม่มีอะไรมาก
แสงปกติ
แสงในเมืองธรรมดาปรับแบบปกติ มาถึงเราต้องทำอะไรบ้าง เหมือนเดิมเด็กๆ
เราก็มาดู white balance
เหมือนเดิมฮะ ก็มาดูที่ white balance นะครับ ถ้าเกิดถ่ายมาติดเหลืองก็มาแก้ไปทางให้มันติดน้ำเงิน โดยเอาสีผิวเป็นตัวตั้ง ติดชมพูไหมติดชมพูก็มาใส่เขียวอย่างเงี้ย อันนี้ผมขอเป็น as shot ละกัน
เพราะว่าเซตมาดีแล้วตั้งแต่แรก
จากหลังกล้อง
ตกหลังกล้อง
ไม่ก็เลือก Daylight ปกติเลย <laughs> ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพียงแต่ว่าในกล้องอะผมจะไม่เลือกเป็น auto เท่านั้นเองเพราะมันสวิงนี่ผมก็ปล่อยให้มันเป็น Daylight แล้วถ้ามันเสียยังไงผมก็มาแก้ white balance ในนี้ พอดีว่ามันพอดี ใครจะกด auto ก็ได้ auto มันก็จะให้สังเกตว่าสีผิวจะออกส้มๆนิดนึง มันจะไปทางชมพูซึ่งผมไม่เอา
ไม่เอาชอบเมื่อกี้มากกว่า
ผมชอบอันนี้เห็นไหมมันไม่ต้องอะไรมากมันมาดูที่ผลลัพธ์ตรงนี้คุณเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วมันได้ผลลัพธ์ก็จบ ถ้าเรื่องสีสันคุณยุ่งกับ white balance ว่าจะให้สีมันไปทางโทนไหน เหมือนเดิมฮะ อันแรก exposure ผมก็ลากขึ้นให้มันสว่างสว่างอันนี้ถ่ายด้วยกล้อง Fuji X-A3
อ๋อเหรอ
ครับ แล้วก็เลนส์35 f 1.4 Fujinon เนี่ยผมก็ปรับ exposure แล้วใช่ไหมไฮไลท์ผมก็ดันลงนิดนึง Shadow
เอาไฮไลท์กลับมา
Shadow ผมดันขึ้น
ต้องการความสว่าง
White ดันขึ้น
ต้องการความสว่างสุด
Black
ๆ ไม่ยุ่งมาก Black
ลงนิดเดียว-4อ้าวจบแล้ว
ก็ว่ามันสำคัญที่ Final Image มันต้องมี Final Image ก่อน เราถึงจะรู้ว่าเราจะปรับอะไร เราถึงเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราอยากเนี่ยเราอยากลดสว่าง เราอยากเพิ่มสว่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะต้องมี Final Image ก่อน ถ้าเกิดหัวโล่งๆมาเลยไม่รู้ปรับอะไร
แต่จริงๆนะ เอาย้อนกลับไปตอนที่ผมเป็นมือใหม่นะ ผมหัวโล่งๆมาเลยนะ
มันเลยยากนะก้าวว่าการที่จะหาว่าเฮ้ยแล้วเราจะเล่นไอ้เจ้าอุปกรณ์นี้ยังไงอะมันไม่เหมือนกับตอนที่ก้าวฝึกทำภาพฝึกใช้ Lightroom อ่ะก็คือมีตัวตั้งว่าฉันอยากจะได้ภาพอย่างนี้นะแล้วเราก็เลยจะรู้ว่าเราอยากจะปรับอะไร พอเราติดอะไรปุ๊บเราเนี่ยก็ไปถามครูพี่ต้องการตรงนี้กดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรให้เราทำอ่ะไม่งั้นถ้าสมองโล่งมาเลยเราก็ดีแล้วนี่แต่จริงๆแล้วว่ามันดีได้กว่านี้ไงด้วยการมีภาพ Final Image
วิธีการนะถ้าเกิดพูด Final Image เนี่ยเดี๋ยวมือใหม่บอกยากเพราะว่าต้องยอมรับว่าสมัยผมเป็นมือใหม่ผมไม่มี Final Image ในหัวจนกว่าผมจะถ่ายมาเยอะๆพอผมใช้วิธีแบบลองเลื่อนไอ้พวกเนี้ย exposure เลื่อนไฮไลท์ลงเลื่อน shadow ขึ้นเลื่อน white ขึ้น black ลงนิดนึงอะไรเงี้ยแค่นี้แล้วผมก็จบแล้ว
ก็เป็นการลองเล่น
ลองเล่นดูลองเล่น tool ดูจริงๆมันไม่มีอะไรยากมันก็แค่นี้เองนะเพราะงั้นก็จบแล้วคลิปนี้
ง่ายๆเนอะปรับง่าย
ง่ายๆ โอเคผมทำให้คุณแล้วนะใครที่ขอมาแค่นี้
ๆอ๋อแค่นี้ใช่ไหมใครที่ขอมาพี่ฉิมทำให้แล้วนะคะก็ช่วยกันคลิกเข้ามาดูซะหน่อยว่ามันดีทำมาเอาดีหรือเปล่า
ก็ถ้าใครอยากจะ
สนับสนุนคลิปที่มีความรู้แล้วก็มีความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้แล้วก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้ที่
www.ilovetogo.com/shop
ช่วยกันอุดหนุนพวกเรานะคะให้พวกเรามีแรงทำคลิปต่อไปอีกนานๆก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย